ว่ารางวัลอะไรเอ่ย
ก็ในสาขาเด็ดเด็ดเน็ตไอดอล
เออยังไงบ้างความรู้สึกลูก
ก็รู้สึก
ได้รับรางวัลอีกแล้ว
รู้สึกดีใจครับผมที่ได้รับสาขาเน็ตไอดอลเอ่อรางวัลที่สองครับผมก็ดีใจ
เออ
ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้
ยังไงเหมือนกับแฟนแฟนแฟนคลับก็แบบให้การตอบรับเราอย่างดีเลยตลอดมาด้วย
ใช่ครับผมก็ตั้งตั้งแต่ก้าวเข้ามาระเบียบเลย <laughs> ก็มีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนี่แหละครับคอยเอ่อให้กำลังใจแล้วก็ support
ตอนนี้งานเป็นไงบ้างลูกต้าวหยอง
ก็ ลุ้นวันต่อวันนะ <laughs> ว่าจะโดนยกเลิกไหมอะไรประมาณนี้
อ๋อ
คือคือคือแต่ก็ยังมีเข้ามาเยอะเหมือนเดิมใช่ไหมลูก
ครับผม
เออวันหนึ่งจริงๆเราวิ่งวันหนึ่งกี่งาน
ก็ บางวันก็สามงาน สองงานเลย
แต่ก็ยังไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวครับ
เออมันมีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับสุขภาพไหมหลายคนอาจจะแบบเออเป็นห่วงเราว่าเอองานเยอะนอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็มันก็เกี่ยวกับการนอนนี่แหละครับผมว่าเราทำงานกลางคืนตอนเช้าก็เป็นเวลาเรานอนนะ
อ๋อที่จริงจะหาช่วงพักเบรกอะไรยาวๆไหมช่วงที่แบบเออเดี๋ยวมันอาจจะแบบเข้าหน้าฝนอะไรอย่างงี้เนาะจะมีแผนอะไรอย่างงี้ไหมหรือต้องถ่ายหนังถ่ายอะไรอีก
ก็ เอางานให้เสร็จก่อนครับผมแล้วที่หลังค่อยว่ากัน
ภาพยนตร์ตอนนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้วคะ
เออที่เด่นหน่อยลูก
ฮักเจ้าอีหลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ครึ่งครึ่งทางแล้วครับ
เป็นยังไงการการถ่ายทำภาพยนตร์ของเรามันโอเคไหมครับ
โอเคครับ character เขาเข้าตัวตัวเองมากเลย
เออบรรยากาศอะลูกเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยในกองอะไรอย่างเงี้ยกับพี่ๆนักแสดง
ฝนตกอ่ะ ฝนตกแบบเก็บของอะไรเกือบไม่ทันนะฮะ เกือบไม่ได้ถ่ายเลยตอนนั้นนะตกแรงมากแล้วทั้งลมทั้งฝนนะ
การแบบ บทเราบทตัวเราโอเคไหมกับการที่เล่นคือทาง
โอเค โอเคครับโอเคเลย
ติดใจเลยไหมลูก
ดีใจเลยครับเพิ่มบท
ได้ข่าวว่ามี
เพิ่มบทอีกได้นะฮะ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ อันนี้คือได้ข่าวว่ามีเรื่องต่อไปเริ่มจะติดต่อเข้ามาแล้วด้วยงานเรื่องแสดงอะไรเงี้ย มีไหม
ก็ยังยังครับตอนนี้ยัง
ละครอะไรก็ยังเหรอ แต่ถ้ามีก็พอ อ่ะกับเรื่อง
แล้วเร็วๆนี้เร็วๆนี้ระเบียบวาทะศิลป์จะมีการไปจัดแสดงที่ไหนอะไรยังไงไหมคะ
ก็วันนี้ก็ไปปาจีนครับ
เสร็จจากนี้คือหนูต้องไปเลย
ใช่
อ๋อเลยต้องรีบรีบเลยเนาะ
อืม
โอ้เอาอีกเรื่องหนึ่งแบบว่าค่าตรงค่าตัวต้องอย่างตอนนี้หลายคนก็โฟกัสของเรา
อืม
เออค่าตัวว่าเอ๊ะพอเราเข้ามาเล่นละครเล่นหนังแล้วมันจะแบบขึ้นไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าขึ้นค่าตัว อันนี้เราเรารู้ไหมหรือเรายังไงเอ่ย
ไม่รู้
เราไม่รู้แต่เราก็ยังคือแบบเรทของเรานะปกติ
ไม่รู้
ภาพยนตร์เล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
อันนี้ใครเป็นคนดูครับเป็นการก็
พ่อครับ
อืม
อ๋อ
ก็อยากถามความรู้สึกสักนิดนึงเพราะเพิ่งจบไปสำหรับมิสแกรนด์กับวาทศิลป์เป็นยังไงบ้างคะ
ปลื้มใจมากเลย
เออ
ที่แบบ พี่ๆทุกคนก็เป็นกันเองมากครับผมแล้วก็ เรียกว่าเป็นเกียรติเลยครับผมที่ เด็กน้อยตัวดำๆที่จะได้ไปยืนบนเวทีมิสแกรนด์นะฮะ
เออทุกคนที่ชอบท่า signature ของเรามากเลยอะที่ที่เราเราใช้แบบว่าท่า signature จากนางงามมิสแกรนด์มาใช้บนคอนเสิร์ต ทุกคนชื่นชมเยอะมาก
รู้สึกไงบ้าง
พูดไม่ออกแล้วตอนนี้
อ๋อพูดไม่ออก เออ ดูยังแบบว่าเขินๆนะเวลาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ชินอีกเหรอเดี๋ยวพวกนี้ก็บ่อยๆนะ
อ่ะ เออ
ผมเป็นคนแบบ เขินเวลาคนอยู่เยอะ
อ๋อ ต้องปรับตัวนะลูกแบบเป็นซุปตา
เออ
เออ
อยู่บนเวทีไม่เห็นเกิดเลยอ่ะ
เออเนาะเออหรือยังไงมันต่างกันยังไง
เออ
moment
ๆหลับตาเต้นไง
อ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะมันต่างกันยังไง
เออมันอยากที่อยากรู้ว่า
ถ้าถ้า
อยากรู้
moment
หลับตา
เออ
สัมภาษณ์สื่อกับคนอ่ะ
เต้นเห็นเต้นไม่หยุดบนเวทีน่ะ
เออ
เออเห็นไหม
มันต่างมากเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ข้างบนคือเป็นตัวเรามากกว่า อ๋อแต่พอกับพื้นที่คือยังไงเราเขินเราเกรงหรือเรากดดันกับคำถามเรื่องนี้เรื่อง
ก็เป็นคำถามนี่แหละ ผมเป็นคนที่ตอบ ตรงข้ามอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นให้ร้องเพลงโชว์ไหมอ่ะนะคะจะได้เป็น
เออเอาไปร้องเพลงหน่อยเพื่อสักหนึ่งกลอนหนึ่งกลอนจากก็เดี๋ยวกันหนึ่งกลอนจาก
เอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะท่านลงเพลงหน่อยสิเออ
จนมาพ้อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามโอยปานแต้มอ้ายขอแนมแน่จักว่าซอยสุขใจที่เพพังลาพะนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอ้ายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณต้าวหยองครับขอบคุณครับมายินโซถ่ายรูป